นี่นะครับคือแหวนวิเศษครับ แต่ว่าไม่ใช่ The Lord of the Ring นะ อันนี้คือ Galaxy Ring ของโอนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาโออยู่กับเขาแทบจะทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่ตื่นยันหลับยันตื่นยันหลับอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ตลอดเวลาจริงๆ ตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ wearable ที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ออกซิเจนในเลือดรวมไปถึงการออกกำลังกายและการนอนที่เล็กมากๆนะครับ เล็กกว่านาฬิกา Smart Watch หรือว่าตัว Smart Band ซะอีกนะครับ ที่สำคัญคือกว่าจะได้เขามาเนี่ยมันก็จะมี experience เหมือนกับเราไปเลือกเจวเวลรี่อันนึงเลย เพราะว่าเขาจะมีไซส์แหวนให้เลือกด้วยนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 5 ไปจนถึงเบอร์ 13 ราคาค่าตัวของเขาเนี่ย 14,990 บาท มีให้เลือกด้วยกัน 3 สี ถ้าเกิดชอบเฮงๆ ปังๆ ไปสีทองเลยก็ได้ครับ สีทองก็สวยเหมือนกันจะเป็นเงาๆหน่อย กับอีก 2 สีครับ ก็คือสีเงินและก็สีดำด้านที่โอใส่อยู่นี้นะครับ ตัวแหวนนะครับอันนี้ที่เป็นสีดำที่บอกไปจะเป็นผิวด้านโอมองว่าสีเนี้ยแต่งตัวง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ในเรื่องความแข็งแรงนะครับวัสดุเป็นไทเทเนียมเนอะเพราะฉะนั้นแล้วมีความทนถึกพอสมควรพอโอใส่มาเนี่ยทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะครับก็ยังไม่มีรอยบุบหรือว่าเกิดรอยขีดข่วนอะไร ถ้าสังเกตให้ดีเห็นไหมตัวแหวนเนี่ยไม่ได้ตัดตรงๆนะมีความเว้าเล็กน้อยเข้าไปหาตรงกลางนะครับก็ถือว่าสวยงามดีเช่นเดียวกัน ด้านในนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับไฟ LED 3 เมตรเห็นปะกระพริบอยู่เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเซ็นเซอร์ PPG นะครับประกอบด้วยเซ็นเซอร์วัดนะครับ blood volume นะครับก็จะเป็นการวัดเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังของเรานะครับสองเลยก็คือเป็นการวัดอุณหภูมิบนผิวหนังหรือว่า temperature skin นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่จะตรวจจับการเดินการวิ่งของเราหรือการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เยอะนะครับการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราที่เป็นมือถือของ Samsung เองนะครับหรือว่ามือถือ Android อื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันผ่านแอปพลิเคชันนะ Samsung Galaxy Health แล้วก็ Samsung Galaxy Wearable แต่ขึ้นชื่อว่า Samsung เนี่ยเขามีลูกเล่นแน่นอนครับตัวตลับแหวนเองคือไม่ได้มาแบบเดี่ยวๆโดดๆนะครับเห็นไหมใส่ลงไปแล้วเนี่ยมีวงแหวนแสดงเปล่งประกายขึ้นมา อันนี้ไม่ได้เพื่อความสวยอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็น status ของแบตเตอรี่แหวนของเรานั่นเอง อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเต็มวงแบบนี้นั่นหมายความว่าแหวนของเราเนี่ยแบตเตอรี่เต็มนะครับถ้าเกิดแบตเตอรี่มันลดน้อยลง ตัววงแหวนจะค่อยๆ ลดระดับลงมานะครับจนถึงต่ำสุดหรือว่าไม่แสดงผลเลยนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดเรานะครับเอาแหวนออกนะแล้วก็เปิดปิด1ครั้งนะครับก็จะมีวงแหวนขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นวงแหวนที่แสดงว่าแบตเตอรี่ของตัวเคสเนี่ยเหลือเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เองตัวเคสก็อาจจะเหลือประมาณ 90 หรือ 80% นะครับ เพราะว่ามันหายไปนิดนึงแล้วนะครับ ตัวตลับเองนะครับออกแบบมาเพื่อไซส์แหวนของเรานั้นๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีไซส์อื่นก็จะไม่สามารถใส่ร่วมกับเคสได้นะครับ เพราะมันอาจจะหลวมหรือคับเกินไป ตัวเคสเองนะครับมันเหมือนตลับจิวเวลรี่อันหนึงเลยที่ดูสวยงาม ด้านบนก็จะใสเห็นด้านในนะครับ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปเนี่ยนี่ก็คือ Type C ทางด้านหลังนะครับ ก็สามารถชาร์จกลับเข้าไปได้ แล้วก็ด้านล่างจะมีความเป็นซิลิโคนนะครับ เมื่อเราวางเนี่ยช่วยยึดกับพื้นผิวบนโต๊ะของเราได้ในระดับหนึ่งทีเดียว แบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าเขาเคลมนะว่าสามารถใช้งานได้ประมาณ 7 วันนะครับแต่จากส่วนตัวโอ๊ตใช้นะออกกำลังกายด้วยนอนด้วยใส่แบบทำทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับโอ๊ตตีสักประมาณ 5 วันเนี่ยก็ควรจะชาร์จได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครพกไปด้านนอกนะอย่างเช่นไปต่างจังหวัดเราก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าตัวเคสของเขาเนี่ยก็ชาร์จได้อีกประมาณ 1 รอบนิดๆก็ตีสัก1รอบก็ได้ครับนั่นหมายความว่าก็ตกประมาณเกือบ 2 สัปดาห์ที่เราจะใช้แหวนกับตัวเคสนะครับแล้วก็ตัวตลับมันก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะพกพาได้ง่ายๆนะครับสำหรับการสวมใส่แหวนนะครับเทคนิคในการใส่มีนิดเดียวเท่านั้นนะครับ1เลยนะครับสามารถใส่ได้ทุกนิ้ว2นะครับให้สังเกตตัวแหวนให้ดีด้านในเนี่ยจะมีขีดเล็กๆให้เอาขีดตรงนี้ไว้ใต้อุ้งมือของเรานะครับในทุกๆนิ้วเลยเพื่อเป็นการตรวจจับที่แม่นยำนะครับก็เป็นวิธีการสวมใส่ที่เหมาะสมง่ายๆแค่นี้เองแล้วขั้นต่อไปก็คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับยิ่งเป็นของ Samsung ก็จะยิ่งง่ายการใช้งานไม่ยากนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยมีด้วยกัน 2 อันนะครับที่โอใช้หลักๆก็จะมีตัว Samsung Galaxy Wearable แล้วก็ตัว Galaxy Health นะครับเริ่มจากการเชื่อมต่อก่อนเราต้องเข้าไปที่ Wearable นะครับทำตามขั้นตอนได้เลยคุณผู้ชมคือเสียบสายชาร์จตอนแรกก็เชื่อมต่อกันมันจะหาการผ่านแบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับซึ่งในหน้านี้เนี่ยพอเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ wearable ของเราแล้วนะก็จะเป็นหน้า dashboard แหละแสดง status ทั่วๆไปนะครับแบบ basic เลยของตัวแหวนนะครับก็จะมีชื่อของเราถ้าเกิดเราตั้งชื่อโอ๊ตมันก็จะเป็นโอ๊ตอย่างนี้แหละนะแล้วก็จะแสดงตัว status แบตเตอรี่เห็นไหม 95% นะครับแล้วก็อื่นๆก็จะเป็น Samsung Account ที่เราต้องลิงก์กันนะครับแล้วก็มีท่าทางหรือการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆสำหรับท่าทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกิมมิคที่เขาใส่มานะครับตอนนี้มีเบื้องต้นแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับก็คือการปิดการแจ้งเตือนหรือว่าการกดเหมือนเป็นชัตเตอร์การถ่ายภาพเหมือนเป็นรีโมทนะครับซึ่งใช้ได้ไม่ยากนะการใช้งานลักษณะคือจิกนิ้ว2ครั้งได้แล้วเห็นปะเขาบอกทำได้เลยคือจิกแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใส่นิ้วชี้ก็จะง่ายที่สุดนะครับนิ้วอื่นก็ใส่ได้แหละแต่ว่าท่าทางอาจจะใช้ตรงนี้ได้ยากกว่านิ้วอื่นๆนะครับต่อมานะครับหน้านี้ก็จะมีค่าคะแนนพลังงานการนอนหลับแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจสำหรับค่าพลังงานเนี่ยเขาจะวิเคราะห์เราออกมานะครับว่าเราใช้พลังงานระหว่างวันไปเท่าไหร่การนอนของเราเป็นยังไงมันเพียงพอไหมเราต้องนอนหลับอีกกี่ชั่วโมงต้องนอนกี่โมงอันนี้เขาจะเป็นการวิเคราะห์มาซึ่งดีนะเหมือนเป็นที่ปรึกษาในการใช้ชีวิตของเราอยู่เหมือนกันว่าการนอนเพียงพอไหมออกกำลังกายเพียงพอหรือเปล่าสมดุลกันหรือเปล่านะครับต่อมานะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการนอนหลับซึ่งอันนี้โอชอบมากๆเขาก็จะประเมินออกมาเลยว่าการนอนหลับของเราเป็นยังไงบ้างนะครับการฟื้นฟูร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันน้อยมากนะครับลง detail เข้าไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าไม่เพียงพอนะสำหรับการนอน4ชั่วโมงนะครับหรือว่าปัจจัยการนอนหลับอื่นๆเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ค่อนข้างละเอียดนะว่านอนกี่โมงเราหลับลึกเท่าไหร่นะครับระหว่างที่นอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันมี stage ในการนอนหลับตรงไหนที่เราต้องควรต้องปรับปรุงนะเขาก็จะบอกนะครับซึ่งมันมีเกี่ยวกับจิตใจของเราด้วยนะไม่น่าเชื่อว่า detail การนอนเนี่ยมันลงได้ลึกขนาดนี้จริงๆนะครับตรงนี้ดีผมมองว่ามันละเอียดนะครับและ dashboard เนี่ยนอกจาก stage การนอนแล้วยังบอกในเรื่องของออกซิเจนในเลือดขณะนอนหลับด้วยออกซิเจนที่ต่ำกว่า 90% เนี่ย43 วินาทีโอเคมันอาจจะดูเป็นตัวเลขน้อยๆนะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราหายใจ ดีไม่ดีระหว่างนอนหลับตอนไหนช่วงเวลาไหนเนี่ยก็จะแสดงกราฟออกมาเลยนะก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งบางคนมันจะมีภาวะหยุดหายใจระหว่างนอนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจจับอีกระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเรารู้สึกมันไม่ชัวร์ก็ได้จะไปพบแพทย์พบหมอเพื่อรักษาต่อไป การนอนกรนนะโอ๊ตไม่พบการนอนกรนนะครับ ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับ อุณหภูมินี่ก็คือการวัดที่เราบอกไปแล้วว่ามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในร่างกายนะ ตอนนอนหลับเขาก็จะวัดเหมือนกันว่าพื้นผิวของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้ต่ำสุดที่ 32.4 สูงสุดที่ 36.4 นะครับ คือการนอนเขาวัดค่อนข้างละเอียดมากทีเดียวนะครับ ต่อมาอัตราการเต้นของหัวใจวัดได้ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมกดวัดไปเนี่ยอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรเขาก็วัดไปเลยนะครับ อันเนี้ยคือไม่อยากจะแนะนำอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นแบบฟังก์ชัน basic พื้นฐาน แล้วก็เซนเซอร์ก็ทำงานได้ค่อนข้างโอเคนะโอ้มองว่าเร็วนะครับ เห็นป่ะแป๊บเดียว 100%แล้ว ก็จะวัดว่าตอนนี้นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจโออยู่ที่ 70 นะครับ BPM ก็กดบันทึกไปว่าเราทำอะไร แล้วก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเป็นกราฟเป็นอะไรเก็บสถิติค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ต่อมาที่เราใช้งานควบคู่กันโอใช้เป็นหลักๆเลยก็คือ Samsung Health นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพล้วนๆเลย ก่อนหน้านี้อาจจะคุ้นกันว่าใช้กับนาฬิกา แต่ว่าพอใช้กับวงแหวนแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ การนอนอะไรอย่างเงี้ยดูหน้านี้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีในเรื่องของ dashboard เกี่ยวกับการเดินกี่ก้าวนะครับ ออกกำลังกายกี่แคลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับการ track แบบ auto เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดการออกกำลังกายเนี่ย ก็คือการเดินหรือการวิ่ง มันจะตรวจจับอัตโนมัติ แต่เชื่อไหมว่าทั้งหมดนี้นะครับโอ๊ตเข้าคลาสเต้นในฟิตเนสแต่เขา track ว่าโอ๊ตเป็นการเดิน เพราะว่ามันมีการ movement ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่สามารถตรวจจับได้ว่าเราทำกิจกรรมอะไรแบบตรงๆนะครับ เราต้องกด track กิจกรรมนั้นๆด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็มีหลากหลายแหละนะ อันนี้โอ๊ตแชร์ stat ของโอ๊ตเลยแล้วกัน เห็นป่ะเขาจะแสดงว่าเวลารวมเท่าไหร่ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ 2,300 แคลเลยนะที่โอ๊ตอยู่ในคอร์ตแบดนะครับเพราะถือว่าใส่ตีแบดเนี่ยเรียกว่าไม่รำคาญเลย มันเล็กมากแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดการออกกำลังกาย โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเป็นภาระในการออกกำลังกายอันนี้แหละน่าจะเป็นข้อดีของแหวนและอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงว่าการออกกำลังกาย track ได้หลายอย่างนะ ปั่นจักรยานการวิ่งการเดินการว่ายน้ำก็ได้เพราะตัวนี้เนี่ย IP68 นะครับโอ้ใส่ระหว่างวันล้างมือล้างหน้าเนี่ยได้เลย เว้นแค่ตอนอาบน้ำเท่านั้นที่มีถอดบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้งานร่วมกับแอปนะครับถือว่าดีมากๆเลย ใช้มาก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นกับเขาเหมือนกันเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยมันไม่มีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนนะมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าแปลกดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ว่าชอบเขาทั้งหมดนะมันมีบางเรื่องเหมือนกันที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับอย่าลืมว่า1เลยไม่ได้มีจอ2เลยไม่ได้มี GPS ในตัวนะครับโอเคเราสามารถไปเดินไปวิ่งได้ครับเขาก็จะตรวจจับก้าวของเราเป็นหลักแล้วก็ประเมินออกมาเป็นระยะทางโดยที่อาจจะไม่ได้ track แบบตรงๆผ่าน GPS นะครับเป็นการประเมินของตัว counting นะครับการนับก้าวของเราแต่ว่าในการดู stat ก็ยังต้องคงพึ่งพามือถืออยู่ถ้าเกิดทางที่ดีวิ่งออกกำลังกายหรือทำอะไรกลางแจ้งก็น่าจะพกด้วยกันก็ได้นะครับและเรื่องราคาครับมองว่า 14,990 บาท ก็แอบเปิดตัวมาแรงอยู่เหมือนกันนะ ใจจริงเนี่ยถ้าเกิดสักแบบ 9,990 บาท ก็จะโอเคครับ แต่โอ๊ตมองว่าอนาคตน่าจะมีราคาที่ทำออกมาได้ดีกว่านี้ก็ได้นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ในเรื่องของการควบคุมท่าทางต่างๆทำได้แค่จีบนิ้ว แล้วก็สั่งได้ไม่กี่คำสั่งเนี่ยโอ๊ตมองว่ามันน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดทำได้มากกว่านี้หวือหวากว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ย โอ้ มันน่าจะตื่นเต้นกว่านี้ได้อีกเท่าตัวเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่โอ๊ตลองใช้มาแล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วกัน แต่มองว่ามีแล้วเก๋ อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คือใครมีก่อนก็น่าจะนำเทรนด์ได้ก่อนนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้มาเร็วจบเร็วสรุปเร็วนะครับว่า Galaxy Ring วงนี้ทำอะไรได้บ้าง จริงๆ มันมีความสามารถที่เหนือกว่าตัวมันมากนะครับ เพราะว่ามันเล็กแต่มันทำได้ค่อนข้างหลากหลาย มันคือแฟชั่นที่ใช้งานได้จริงอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะตอบคำถามได้นะครับว่าแหวนวงนี้เป็นยังไง ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ มีคำถามถามมาเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะเข้าไปตอบคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ยังไงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ